ใครที่รอคอยสตรีมมิ่งอย่าง Disney Plus Hotstar วันที่ 30 นี้จะได้ดูกันแล้วนะครับ แต่ก็มีหลายคนกำลังสงสัยว่ามันดูได้ที่ไหนบ้าง ทีวีที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยจะใช้ได้ไหมเนาะคลิปนี้ล่ะครับ ผมจะมาบอกช่องทางการรับชมไปดูกันเลย เริ่มที่ช่องทางแรกกันก่อนเลย สมาร์ทโฟนมือถือและแท็บเล็ต Disney Plus Hotstar สามารถรับชมผ่านสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตได้ อุปกรณ์ที่รองรับก็ตามนี้เลยนะครับ ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน 4.4 ขึ้นไป ระบบปฏิบัติการ iOS และ iPadOS ก็ต้องเวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปได้เลยนะครับ ถ้าเขาประกาศปล่อยน่าจะไม่นานแหละ และยังสามารถรับชมผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยอีกนะ ต่อมาเป็นการรับชม Disney Plus Hotstar ผ่านทีวีสำหรับ Android TV เนี่ยต้องระบบปฏิบัติการ Android 7 ขึ้นไปนะ รุ่นที่วางจำหน่ายเนี่ยก็จะอยู่ในตั้งแต่ปี 2018 ลองเข้าไปเช็คดูนะครับ แล้วก็เข้าไปโหลดได้ที่ Google Play Store ค้นหาแอปพลิเคชัน Disney Plus Hotstar บางแบรนด์ก็อาจจะยังไม่รองรับนะสำหรับ Web OS ระบบปฏิบัติการก็ต้องเว็บ 4.0 ขึ้นไปนะครับ ก็ต้องขอย้ำอีกแหละ บางแบรนด์ก็อาจจะยังไม่ได้สำหรับทีวี LG นี่เพื่อนๆต้องเช็คกันอีกทีนะ ถ้ามีแล้วก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ store ของคุณเลยนะครับ ย้ำนะ ต้อง Web OS เวอร์ชัน4 ขึ้นไป ระบบปฏิบัติการ Apple TV OS ได้ทั้ง Apple TV HD และ Apple TV 4K รองรับการใช้งาน Disney Plus Hotstar เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยที่ App Store พร้อมกับมีระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนะ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถ cast จากหน้าจอมือถือขึ้นไปยังทีวีได้ หรือจะต่อสาย HDMI ผ่านคอมพิวเตอร์ ถ้าไม่อยากต่อสายอะไรก็ไปดูผ่านหน้าเว็บได้เลยนะครับสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะ และก็ยังมีกล่องทีวีอีกด้วยเพื่อนๆต้องไปเช็คกันอีกทีนะสำหรับผมที่คิดว่าได้แน่ก็จะมีของทางแบรนด์เสี่ยวหมี หากใครต้องการสมัครตอนนี้ของ AIS เขามี presale 35 บาทต่อเดือน จากราคาปกติ 99 บาทนะครับ แถมได้ดูฟรีอีก 30 วันนะ รายละเอียดเข้าไปเช็คได้ที่หน้าเว็บเลย หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ แล้วเรามาดู Disney Plus Hotstar ด้วยกัน ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว